สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile จะมาเปรียบเทียบแบบบ้านๆครับทดสอบจริง ลองกันให้เห็นชัดๆเลยครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อ ระหว่างรุ่น vivo Y22 กับ oppo A57 ปี 2022 ราคาณตอนนี้นะครับเดือนพฤศจิกาอยู่ที่ 6,299 บาทบวกลบไม่เกิน 300-400 หรอกครับเผื่อมีท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับยังลังเลจะเลือกตัวไหน บางท่านก็ถามว่า A17 สามารถเปรียบเทียบกับ Y22 ได้ไหมไม่ได้เลยครับเพราะว่าเรทราคาคนละราคากัน มาครับมาดูรุ่นที่เราจะเปรียบเทียบกันวันนี้เลย แบตเตอรี่นะครับให้มา 5,000 เท่ากันตัว Oppo A57 จะคัดเอาตัวแรม4 ROM 64 จิกนะครับ ส่วน vivo Y22 ก็คือแรม4 ROM 64 จิกเท่ากันครับถึงจะเปรียบเทียบกันได้ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นจะอยู่ด้านในคลิปนะครับแบ่งการเปรียบเทียบง่ายๆคือ 1. ความเร็ว 2. แบตเตอรี่ 3. การชาร์จแบต 4 คือกล้องนะครับ 5 คือลูกเล่นทั่วๆไปครับมาครับมาเปิดเครื่องลองกันได้เลย เครื่องทุกเครื่องถูกรีเซ็ตไว้หมดแล้วครับสมัคร Gmail ใหม่หมดเลย เครื่องยังว่างเปล่าเท่าๆกันเลยครับซอฟต์แวร์ก็อัปเกรดเป็นปัจจุบันแล้วครับ vivo Y22 จะเปิดเครื่องติดเร็วกว่าครับ แต่ว่า Oppo A57 เมื่อติดแล้วพร้อมเล่นได้เลยแต่ vivo ยังโหลดอยู่นะครับ ดีอย่างเสียอย่างครับเอาเป็นว่าพอๆกันครับให้เสมอกันก่อนที่เราจะเล่นนะครับเราจะมาจดแบตเตอรี่ไว้ทั้งคู่เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการทดสอบแบตเตอรี่ว่าใครทนกว่ากันภาพด้านบนจะเป็นแบตเตอรี่คงเหลือนะครับ เครื่องทั้งสองรุ่นรองรับ Wi-Fi 4G 5G เท่ากันครับเข้า Wi-Fi 5G ทั้งคู่เลยนะครับมาเริ่มจากแอป YouTube กันเลยครับ 1 2 3 ครั้งนี้ vivo Y22 นะครับจะขึ้นมาก่อน เรามาลองเลื่อน YouTube ดูครับว่าใครจะเลื่อนกว่ากันในคลิปจะไม่มีการอวยค่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทดลองจากมือจริงๆเลย สังเกตว่าฝั่งซ้ายนะครับ Y22 เวลาเลื่อนก็จะลื่นกว่าครับ ฝั่งขวาก็จะมีกระตุกนิดนึงครับสรุปว่า vivo Y22 ลื่นกว่าครับ YouTube ต่อมาครับมาลองพิมพ์ค้นหาแล้วลองเข้าไปใหม่ดูครับ 1 2 3ก็จะพอๆกันครับตอนเข้าไปใหม่ๆต่อมามาลองเข้าเกม PUBG ดูครับ 1 2 3 vivo Y22 เข้าได้เร็วกว่านิดนึงนะครับแต่ข้อพอๆกันครับไม่ห่างมาก มาลองแอปยอดฮิตอีกตัวหนึ่งครับคือ TikTok ครับ Y22 เข้าได้เร็วกว่านิดนึงครับเรามาลองเลื่อนดูครับว่าตัวไหนจะเลื่อนกว่ากัน
เธอคงคิดว่าฉันเจ้าชู้
เอาเป็นว่าตอนเล่นก็พอๆกันครับไม่ต่างกันเลยให้เสมอกันครับจุดนี้สำหรับแอป TikTok เล่นได้สบายครับจอใหญ่สวยลื่นมือดีครับทั้งคู่เลย ต่อมาครับมาลองโหลด K Plus ใน Play Store ดูครับว่าใครจะเสร็จก่อนกัน สรุปให้เลยนะครับพอๆกันครับแค่เสี้ยววินาที แต่พอตอนเข้าแอปนะครับ vivo Y22 จะเด้งขึ้นมาก่อนเร็วกว่านิดนึงครับ ต่อมาครับเรามาลองอัปเดตแอปแผนที่ดูครับว่าใครจะเสร็จก่อนกัน สรุป vivo Y22 เร็วกว่านิดนึงครับ เรามาลองเข้า GPS ดูแล้วกันนะครับ เรามาลองไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีดูครับ 1 2 3 vivo Y22 จะเร็วกว่านิดนึงครับแต่ก็ไม่เห็นผลต่างมาก เอาเป็นว่าพอๆกันแล้วกันครับต่อมาครับมาลองโหลดเกม ROV ใน Play Store ดูครับใครจะเสร็จก่อนกัน รอบนี้ Oppo เสร็จก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากครับนิดนึงโหลดเสร็จเรามาลองเข้าเกมกันดูเลยครับ มาดูกันครับว่าใครจะอัปเดตเกมโหลดเต็มหลอดเร็วกว่ากันครับรอบนี้ vivo Y22 โหลดเร็วกว่าครับต่อมาครับเรามาลองทดสอบ test speed Wi-Fi กันดูทดสอบไป2รอบนะครับสรุปว่า vivo Y22 ทดสอบ speed ได้เร็วกว่าเยอะเลยครับประมาณ154กับ92ครับ ต่อมาเรามาเปรียบเทียบจอแสดงผลนะครับเป็นจอ IPS เท่ากัน ความกว้างก็ 6.55 กับ 6.56 พอๆกันครับให้เท่ากันแล้วกันความละเอียดจออยู่ที่ HD+ นะครับ ดูตามภาพเลยนะครับว่าท่านจะเลือกภาพจากจอด้านไหน จากการที่ดูด้วยตาเปล่าสดๆนะครับไม่ได้ดูผ่านกล้อง สีของ Oppo A57 สวยกว่าเยอะครับแสงที่จ้ากว่าสีที่สดใสกว่าครับแต่มันก็แลกมาด้วยการกินแบตเตอรี่นะครับเรามาดูครับ vivo แบตเตอรี่ลดลงไป 7% นะครับส่วน Oppo A57 ลดลงไป 10% นะครับแบต A57 หมดเร็วกว่าครับสาเหตุนะครับน่าจะมาจากจอแสดงผลที่สีสดกว่าใสกว่าจ้ากว่าครับ มาดูครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งการทดลองชาร์จ 6 นาทีครับ vivo ให้มาชุดชาร์จที่ 18 วัตต์ Oppo A57 ให้มา 33 วัตต์ครับตามสเปค Oppo ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วครับแต่อยากเห็นด้วยตาเปล่าจริงๆทดลองกันให้เห็นสดๆกันไปเลยครับเราจะจับเวลานะครับอยู่ที่ 6 นาทีเราจะดูว่าเปอร์เซ็นต์ด้านไหนจะขึ้นเยอะกว่าครับในกระดาษครับ vivo จะเริ่มต้นที่ 80% Oppo จะเริ่มต้นที่ 32% นะครับ เรามาสรุปกันได้เลยนะครับผ่านไป 6 นาทีครับ vivo Y22 บวกมาที่ 4% Oppo A57 ที่ 33 วัตต์นะครับบวกไปที่ 7% สรุปว่า Oppo A57 ชาร์จเร็วกว่าครับตามสเปค 33 วัตต์ที่โฆษณาไว้เลยครับ ต่อมาครับเรามาเปรียบเทียบกันที่กล้องถ่ายรูปครับกล้องหน้ากล้องหลัง vivo Y22 ครับกล้องหลัง50ล้านบวก2ล้านแฟลชคู่ครับ เรามาดู oppo A57 ครับกล้องหลัง13ล้านบวก2แฟลชคู่เหมือนกันครับ กล้อง vivo Y22 กล้องหลักก็คือ50ล้านครับให้มาเยอะกว่า13ล้านครับเรามาดูตัวอย่างรูปจากกล้องหลังกันนะครับสังเกตว่า vivo Y22 ที่กล้องเยอะกว่าจะให้รายละเอียดภาพชัดกว่าเหมือนจริงมากกว่าครับ oppo A57 จะได้เรื่องภาพที่ขาวครับ oppo A57 นะครับกล้องจะขาวกว่าตัวจริงนะครับผู้หญิงท่านๆส่วนมากก็จะชอบแนวนี้ก็มีเยอะนะครับ เรามาลองภาพจากโหมดกลางคืนกันเลยครับรายละเอียดภาพ vivo ก็ดีกว่า oppo จะได้เรื่องขาวๆครับ อันนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูได้เลยนะครับชอบแนวไหนจัดได้เลยนะครับ
มาดูสเปคกล้องหน้ากันครับ8ล้านเท่ากัน
มาเทียบรูปกันได้เลยครับ vivo ก็จะออกแนวขาวๆกว่า ผมมองว่า A57 ดูชัดกว่านะครับรายละเอียดภาพดีกว่า vivo Y22 ก็จะออกนวลๆตาขาวๆหน่อยครับ ข้อมูลที่ให้มานะครับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจส่วนในการซื้อก็เลือกใครเลือกมันนะครับชอบใครชอบมัน ทั้งสองรุ่นมีดีมีเสียต่างกันครับฝากกดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับขอบคุณครับ